ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำค้างลดพุงนะคะ วันนี้ตรงปกเลยจะมาบอกวิธีต้มเส้นสปาเกตตี้ ต้มง่ายๆ เส้นเหนียวนุ่มไม่พันกันนะคะ มีวิธีและมีเทคนิคง่ายๆ แป๊บเดียวได้กินแน่นอนค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะเนาะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างอื่นเลยนี่คือเส้นสปาเกตตี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ เปิดแก๊สค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ตั้งน้ำค่ะ ตั้งน้ำเสร็จ แล้วเราก็ปิดฝาเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำมันพืชค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือไอโอดีนค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เส้นเลยนะคะ ใช้เวลา 10 นาทีนะคะ น้ำค้างจะใช้ 10 นาที แต่ก็อยู่ที่ความหนาความบางของเส้นด้วยนะคะเนาะ ความอ้วนของเส้นแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เท่ากันเนาะ ก็ประมาณ 10-15 นาทีได้ค่ะ แต่น้ำค้างจะนี่ค่ะ ก็กดๆเขาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เส้นเขาก็เริ่มนุ่มลงแล้วนะคะ ก็กดๆเขาลงแล้วก็หมั่นคนด้วยนะคะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากก็ได้ค่ะ ปิดฝาได้เลยค่ะ ถ้าเขากดลงได้แล้วนะคะ เราปิดฝาได้เลย ก็เปิดมาคนเป็นครั้งๆเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาเดือดแรงแล้วนะคะ ประมาณ 9 นาทีแล้วนะ น้ำค้างจะใช้แค่ 10 นาทีนะคะ เพราะว่าตอนที่ผัดอะค่ะ จะเอาเส้นลงไปผัดด้วย เพราะว่าลูกชายชอบแบบนั้นนะคะเนาะ พอเราไปผัดก็จะโดนความร้อนอีก เขาก็จะนุ่มขึ้นอีกในระดับหนึ่งเนี่ยค่ะ 9 นาที นี่ตอนนี้ประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ บางครั้งก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ไม่ต้องชิมด้วย เพราะว่าทำอยู่แล้วนะคะ ก็ให้หาอะไรที่เป็นรูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ยกให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ นี่คือน้ำข้างล่างนะคะ ยกมาแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ ถ้าที่บ้านนะคะ สูตรน้ำค้างจะใช้เวลาแค่ 10 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะเนาะทำไมต้องใส่เกลือทำไมต้องใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเพื่อให้เส้นเขาเงาค่ะ เนี่ยทุกคนดูใกล้ๆเห็นไหมคะ เห็นความเงาของเส้นไหมคะ จะทำให้เขาเหนียวนุ่มนะคะ การที่เราใส่น้ำมันจะทำให้เส้นสปาเกตตี้เหนียวนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็เกลือจะทำให้เขามีรสชาตินะคะ เนาะแล้วก็ไม่พันกันเกลือก็ช่วยได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมมาจนจบคลิป เดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปผัดสปาเกตตี้นะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศเนาะสปาเกตตี้ในซอสมะเขือเทศนะคะ เมนูนี้ทำให้ลูกชายกินนะคะ ไม่ใช่เมนูลดพุงนะ เมนูนี้เนาะลูกชายอยากกินนะคะ ก็เลยแชร์ลงในช่อง YouTube นะคะเนาะใครจะทำตามก็ได้นะคะ สูตรนี้ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเส้นใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อเลยนะคะ ก็ไม่เกิน 15 นาทีอะค่ะ ถ้าเป็นเส้นสปาเกตตี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปผัดสปาเกตตี้ในซอสมะเขือเทศเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ